กราบสวัสดีสวีดัตมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกับอาซอนิวทองคำอีกเช่นเคยนะทุกคน วันนี้อาซอพามาเจอกันในเกม Dinner Delights นะคะหรือว่าเกมร้านอาหารเลิศรสนั่นเอง อาซอมาพร้อมกับทุน เจ็ดร้อย นะ อาซอขอเริ่มที่ bet สิบก่อนเลยครับสิบหมุนฮะเออใครที่ชอบคลิปอาซอก็กดติดตามกดถูกใจหรือว่าพิมพ์คุยกันใต้คอมเมนต์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวอาซอมาตอบเม้นต์นะ เออ เอาดีครับ เออ คูณสองฮะ อุ้ย เอาเรื่องฮะ เออ อุ้ย คูณสองมาฮะ จังหวะนี้ อุ้ย คูณเข้าเพิ่ม เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย คูณ คูณเข้าเต็มระบบเลยทุกคน คูณสิบสอง จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต อุ้ย แปดร้อยห้าสิบสองบาท เออ เอาเรื่องฮะ เออ อีกหกหมุนฮะ อุ้ย เดี๋ยวหมดห้าหมุนนี้อาซอจะขออนุญาตปรับ bet เพิ่มนะ เออ อุ้ย เอาดิครับ เอาดิครับ อุ้ย สเต็กแตกฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อุ้ย เอาเรื่องฮะ เออ น้ำมะนาวแตกอะ น้ำมะนาวหรือน้ำชาเขียวอะ เออ คูณห้าฮะ จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต อุ้ย หกร้อยห้าบาทฮะ เออ อีกสามหมุนนะ เรามาลุ้นกันเลย อุ้ย scatter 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 มาไหมเอ่ย เออ scatter ฮะ ยังไง ฮึบ ฮึบ ยังไงฮะ ยังไง อุ้ย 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 scatter ยังไม่เข้าฮะ เสียดาย อุ้ย อีกตัวเดียวเองอะ เออ อีกหมุนสุดท้ายฮะ เออ อ่ะซอขอ เออ มาแล้วฮะ มาแล้ว อุ้ย เริ่มมาฮะ มาดิครับ มาดิครับ อุ้ย คูณห้าเข้าฮะ จังหวะนี้ เสร็จดิ เสร็จดิฮะ เออ อุ้ย เกือบเต็มหน้ากระดานทุกคน คูณห้า อุ้ย คูณเข้าเพิ่มนะ ตอนนี้อยู่ที่คูณเจ็ดแล้วนะ อุ้ย คูณเข้าเพิ่มอีกสามเป็นคูณสิบ เออ จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต อุ้ย เก้าร้อยเจ็ดสิบบาทฮะ เออ อาซอก็ต้องขออนุญาตปรับ bet เลยนะ อาซอขอไป bet ยี่สิบก่อนนะ สิบหมุน เออ ยังไงดีฮะ เออ ยังยัง คูณเข้าดีมาก เออ อุ้ย เอาดีครับ เอาดีครับ สามสิบสองบาท อุ้ย เออ อีกสองบาทฮะ อุ้ย อีกยี่สิบฮะ เออ อุ้ย คูณสองเข้าดิ เสร็จครับ เสร็จ อุ้ย สลัดแตกต่อ เออ อุ้ย คูณ คูณหกทุกคน คูณเข้าหก อุ้ย เข้าแปดฮะ เออ คูณเข้า อุ้ย คูณ คูณสิบสองฮะ คูณเข้าเรื่อยๆฮะ จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต อุ้ย หนึ่งพันแปดร้อยบาทฮะ เออ เอาเรื่องฮะทุกคน เฮ้ย คูณแบบไหลลงมาเรื่อยๆเลย ไหลยังไงให้ได้คูณสิบสองอะ เออ เอาดีครับ เอาดีครับ เออ อุ้ย เอาเรื่องฮะ คูณสองมา เออ กาแฟแตกดีครับ เออ อุ้ย คูณสี่ เข้าคูณสี่ฮะ เออ แปดสิบสี่ อุ้ย คูณหกฮะ จังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต อุ้ย ห้าร้อยสี่บาทฮะ เจอคูณหกเข้าไป เออ อีกห้าหมุนฮะ ยังไง อีกสามหมุน อุ้ย เอาดีครับ เออ เอาดีครับ จังหวะนี้คูณสอง โอ้ยหนึ่งร้อยบาทนะเออเอาอุ้ยอุ้ยคูณสี่คูณสี่ทุกคนเออเอาดิครับเอาดิครับเอออุ้ยสองร้อยสองร้อยคูณสี่ทุกคนเอออีกยี่สิบอุ้ยจังหวะนี้สามร้อยเจ็ดสิบสองบาทคูณสี่นะทุกคนเงินรางวัลก้อนโต อุ้ยหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปดบาทอุ้ยอีกสามหมุนอีกสองหมุนนี้เดี๋ยวอาซอจะปรับ bet ไป bet สี่สิบนะเออ เอาดิครับเอาเรื่องฮะอุ้ยคูณสองมาแล้วตัวหนึ่ง อุ้ยคูณสี่ฮะจังหวะนี้หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสี่ฮะเงินรางวัลก้อนโตอุ้ยสี่ร้อยแปดสิบบาทเออขอบคุณครับขอบคุณครับอุ้ยเอาดิครับคูณเข้าหกนะเออเกือบเกือบเกือบขอ bet สี่สิบสักสิบหมุนฮะ ยังไงฮะ อุ้ยเอาดิครับเอาดิครับยังไม่มาฮะยังไม่มาฮะ เอออีกเจ็ดหมุนฮะอุ้ยอีกหกหมุนฮะยังไง เออเอาดิครับเอาดิครับ อุ้ยเอาเรื่องฮะ เอออุ้ยเอาดิเอาดิ อุ้ยคูณสี่ฮะจังหวะนี้ อุ้ยแต่ไหลเรื่อยๆฮะไหลเรื่อยๆอุ้ยเอาดิครับเอาดิครับอุ้ยคูณหกทุกคนคูณหกมาอุ้ยคูณเท่าไรคูณแปดอุ้ยจังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโต อุ้ยสองพันหกร้อยห้าสิบหกบาทฮะเออเจอคูณแปดเข้าไปฮะทุกคนเออมาแล้วฮะขออนุญาตเปิดเทอร์โบฮะเออ เอาเอาดิครับไรมาอุ้ยขอปิด ปิดอุ้ยอุ้ยเราคูณสิบทุกคนจังหวะนี้เงินรางวัลก้อนโตอุ้ยหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบบาทฮะเออเดี๋ยวอีกสองหมุนฮะ เอาดิเอาดิคูณห้ามาอุ้ยเอาดิครับเอาดิครับคูณห้ามาอุ้ยคูณเจ็ดทุกคนเออไหลเรื่อยๆฮะไหลโคตรดีเออเอาดิเอาดิอุ้ยจังหวะนี้คูณเจ็ดฮะ อุ้ยเงินรางวัลก้อนโต สองพันแปดนะทุกคนเออจังหวะนี้ซอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันที่หนึ่งหกแปดสล็อต วี ไอ พี นะไอ้เต้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาซอนะบ๊ายบาย